สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะ วันนี้จะทำแกงฟักใส่ไก่นะคะ โอเคเรามาดูเครื่องปรุงมีอะไรบ้างค่ะ มีฟักนะคะ1ลูกค่ะ1หัวนะคะค่ะ มีไก่ค่ะ แล้วมีใบโหระพานะคะค่ะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะพริกแกง1ช้อนชาพูนๆนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล1ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีปรุงกันเลยค่ะเริ่มแรกเรามาทำความสะอาดฟักนะคะ โดยการปอกเปลือกค่ะ เพราะว่าถ้าเรากินทั้งเปลือกนะคะ เปลือกมันแข็งนะคะ เดี๋ยวจะเคี้ยวไม่ได้ค่ะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะตั้งหม้อใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เราก็ใส่พริกแกงนะคะ เราก็มาผัดพริกแกงนิดนึงนะคะ ผัดพริกแกงแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไก่ลงไปผัดค่ะใส่กะทิที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ บ้านนี้ใช้กะทิกระป๋องค่ะแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ฟักลงไปค่ะ ฟักเราจะเยอะมากค่ะ ค่ะชอบทานผักค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำที่เหลือของน้ำกะทินะคะ ใส่เข้าไปค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วเราก็เอาฝาปิดค่ะ แกงเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ แกงสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ขอใส่พริกเพื่อความสวยงามนะคะ แกงไก่ใส่ฟักนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งทานกันเลยนะคะ นานๆจะทำทานทีค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยนะคะ ค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต